คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราว ในคลิปนี้ขอนำเสนอลำดับเหตุการณ์สงครามสำคัญในสมัยอยุธยาตอนต้น ตั้งแต่ 1898 ถึง 1191 ตอนที่ 1 ขอมสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 กษัตริย์ขอมเสด็จสวรรคต พระราชโอรสนามพระบรมลำพงทรงขึ้นครองราชย์ทำให้ขอมไม่เป็นไมตรีดังแต่ก่อน สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 จึงมีบัญชาให้สมเด็จพระราเมศวร ยกทัพไปตีกัมพูชา และให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชหนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่วทรงยกทัพไปช่วย จึงสามารถตีเมืองนครธมแตกได้ พระบรมลำพงสวรรคตในศึกครั้งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงแต่งตั้งปาสัตพระราชโอรสของพระบรมลำพงเป็นกษัตริย์ขอม สงครามเมืองเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช 1933 สมเด็จพระราเมศวรทรงยกกองทัพขึ้นไปยังเมืองเชียงใหม่ ในชั้นแรกนั้น พระเจ้าเชียงใหม่ได้ขอสงบศึกโดยขอเวลา 7 วัน และจะนำเครื่องราชบรรณาการมาถวาย เพื่อเจริญพระราชมัยตรี ในการนี้ มุขมนตรีนายทัพนายกอง ได้ปรึกษาหารือว่า อาจจะเป็นกลอุบายของพระเจ้าเชียงใหม่ เพื่อจะได้เตรียมการรับมือกองทัพของกรุงศรีอยุธยา แต่พระองค์ตรัสว่า เมื่อเขาไม่รบ แล้วเราจะไปรบนั้น มันดูมิบังควร และถึงแม้ว่า พระเจ้าเชียงใหม่จะไม่รักษาสัตย์ ก็ใช่ว่าจะสามารถรอดพ้นจากทหารของกรุงศรีอยุธยาไปได้ เมื่อผ่านไป 7 วัน พระเจ้าเชียงใหม่ไม่ได้นำเครื่องบรรณาการมาถวาย พระองค์จึงยกกำลังเข้าตีเมืองเชียงใหม่ เจ้าเมืองเชียงใหม่ต้านไม่ได้ จึงหนีออกไป แต่สามารถจับนักสร้างพระโอรสพระเจ้าเชียงใหม่ได้ พระองค์ทรงพระกรุณา นักสร้างขึ้นครองราชสมบัติอยู่ณเมืองเชียงใหม่ และได้กวาดต้อนผู้คนลงมาทางทิศใต้ โดยให้ไปอยู่ที่เมืองจันทบูรณ์ เมืองนครศรีธรรมราช เมืองพัทลุง และเมืองสงขลา ทำให้ชาวเหนือและชาวใต้ มีวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีใกล้เคียงกัน สงครามเมืองกัมพูชาธิบดี หลังจากที่สมเด็จพระราเมศวรเสด็จจากการทำศึกณเมืองเชียงใหม่แล้ว พระองค์ได้ทรงทำศึกกับเมืองกัมพูชาธิบดีอีกครั้ง เนื่องจากพระยากัมพูชาได้ยกทัพมายังเมืองชลบุรี และกวาดต้อนผู้คนชาวเมืองจันทบูรณ์และเมืองชลบุรีไปยังเมืองกัมพูชาธิบดี ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 คน ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงยกกองทัพไปยังเมืองกัมพูชาธิบดีอีกครั้ง โดยโปรดเกล้าให้พญาชัยนรงค์เป็นแม่ทัพหน้า เมื่อตีเมืองพระนครได้แล้ว พระยากัมพูชาได้ลงเรือหลบหนีไป แต่สามารถจับพระยาอุปราช พระราชโอรสของพระยากัมพูชาได้ และโปรดเกล้าให้พระยาชัยนรงค์อยู่รั้งเมืองกัมพูชาธิบดี พร้อมกำลังพล 5,000 คน ต่อมายวนยกกำลังมารบ พระองค์จึงให้พระยาชัยนรงค์กวาดต้อนผู้คนมายังกรุงศรีอยุธยา สงครามเมืองชากังราว สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 ทรงยกกำลังทัพขึ้นไปยังเมืองชากังราวถึง 4 ครั้งด้วยกัน เนื่องจากเมืองชากังราวเป็นเมืองด่านหน้าของกรุงสุโขทัย โดยครั้งแรกนั้นทรงยกกองทัพไปยังเมืองปีพุทธศักราช 1916 พระยาใส่แก้วและพระยาคำแหงเจ้าเมืองชากังราวออกรบต่อพระองค์ การศึกในครั้งนั้นเป็นเหตุให้พระยาใส่แก้วเสียชีวิต แต่พระยาคำแหงนั้นสามารถกลับเข้าเมืองได้ แล้วทรงยกทัพกลับเมืองกรุงศรีอยุธยา พระองค์ยกทัพขึ้นไปเมืองชากังราวครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช 1919 พระยาคำแหงและท้าวผาคองคิดว่าจะยอทัพหลวงไม่ได้ ครั้นนั้นท้าวผาคลองเลิกทัพหนีแต่พระองค์ทรงยกทัพตาม และสามารถตีทัพท้าวผาคลองแตกได้ท้าวพระยาเสนาขุนหมื่นเป็นจำนวนมาก แล้วทรงยกพลทัพหลวงกลับพระนคร พระองค์ยกทัพมาเมืองชากังราวเป็นครั้งที่สามเมื่อปีพุทธศักราช 1921 ครั้งนั้นพระมหาธรรมราชาที่สองพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยทรงออกรบเป็นสามารถ แต่เห็นจะสู้ทัพจากกรุงศรีอยุธยาไม่ไหว ดังนั้นพระมหาธรรมราชาจึงออกมาถวายบังคม พระองค์ทรงให้พระมหาธรรมราชาครองเมืองอยู่ต่อไปในฐานะเป็นเมืองประเทศราชของกรุงศรีอยุธยา แล้วยกทัพหลวงกลับพระนคร พระองค์ทรงยกทัพไปเมืองชากังราวอีกครั้งเมื่อปี 1931 แต่ไม่ปรากฏว่าทรงยกทัพไปด้วยสาเหตุอันใด ครั้งนั้นทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตระหว่างการเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยา ขอมสมัยเจ้าสามพระยา เมื่อปีพุทธศักราช 1974 พระเจ้าธรรมโศก กษัตริย์อาณาจักรเขมร ได้ยกกำลังมากวาดต้อนผู้คนตามหัวเมืองชายแดนของกรุงศรีอยุธยาไป ทำให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองได้เสด็จยกทัพไปตีเมืองพระนครหลวงนครธม เมื่อปีพุทธศักราช 1975 พระองค์ตั้งทัพล้อมเมืองพระนครหลวงอยู่ 7 เดือน ก็สามารถตีเอาพระนครหลวงได้ ครั้งนั้นพระองค์ทรงให้พระอินทราชาพระโอรสปกครองเมืองนครหลวงในฐานะเมืองประเทศราชขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา แล้วให้นำพระยาแก้ว พระยาไทย และรูปภาพคือเทวรูปและสมบัติศิลปะของขอมทั้งปวง พร้อมทั้งกวาดต้อนผู้คนและสิ่งสำคัญสำคัญมายังกรุงศรีอยุธยา ทำให้อิทธิพลของเขมรในด้านการปกครอง ประเพณี ตลอดจนงานศิลปะมาปรากฏชัดในอยุธยา พระอินทราชานั้นครองราชเมืองพระนครไม่นานก็สิ้นพระชน เนื่องจากทนภาวะอากาศไม่ได้ กรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดขึ้นไปดูแลแทน จึงทำให้ชาวเขมรนั้นไม่อาจกลับมายังเมืองพระนครได้ ปล่อยให้เป็นเมืองร้างลง ภายหลังเมื่อเขมรมีอำนาจคืนได้ จึงมีการย้ายราชธานีไปตั้งที่เมืองพนมเปญ ทำให้เมืองพระนครล่มสลายในที่สุด การศึกกับล้านนา สมัยเจ้าสามพระยา ในปีพุทธศักราช 1985 พระเจ้าตีโลกราชแห่งเมืองเชียงใหม่ ได้รบกับท้าวช้อย ผู้เป็นพระอนุชา ท้าวช้อยแพ้หนีไปอยู่เมืองเทิง คืออำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน เจ้าเมืองเทิงได้มาขอสวามิภักดิ์กับกรุงศรีอยุธยา และขอให้ส่งกองทัพไปช่วยรบ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองจึงทรงยกกองทัพไปตีเมืองเชียงใหม่ ของอาณาจักรล้านนา แต่ตีก็ตีไม่สำเร็จ ประกอบกับทรงพระประชวรจึงทรงยกกองทัพกลับกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงยกกองทัพไปตีเชียงใหม่อีกครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช 1987 ทรงตั้งทัพหลวงที่ตำบลปะทายเกษม ครั้งนี้ได้หัวเมืองชายแดนของเชียงใหม่กับเชลยอีก 120,000 คน จึงยกทัพหลวงกลับพระนคร และนี่ก็คือเรื่องราว 6 ลำดับเหตุการณ์สงครามครั้งสำคัญในกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ในปีพุทธศักราช 1898 ถึง 1991 ตอนที่ 1 ที่นำมาฝากกันนะครับ หากมีคำพูดหรือข้อมูลไหนผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง ก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา และขอขอบคุณข้อมูลจากสาระหลักด้าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ